แก
มีความรักอยู่แล้ว มีลูกอยู่แล้ว มีเมียอยู่แล้ว
อืม
แต่ตามทักไอจีตื๊อสาวหวังกะหลอกฟันฟรี
เฮ้ย
อ่า เรามา
เล่าสิ
เล่นเกมทายกันดีกว่าว่าเป็นใคร
มาใครเอ่ย
อะไรเอ่ย ใครเอ่ย
ดาราหนุ่มนะฮะมีลูกเมียแล้วตามทักไอจีตื๊อสาวหลอกฟันฟรีครับ
โอ้โห โดยเพจเจ๊มอยร้อยแปดบอกว่าดาราหนุ่มตัวรองคนนี้
ตัวรอง
ตัวรองนะ
ดาราหนุ่มตัวรองก็คือไม่ใช่พระเอกนะ
ตัวรองตัวรองและตัว
ครับผม
อยู่กินกับภริยาตัวเองมาหกปีแล้ว
รอง
อ่าก็ค่อยตามนะคุณผู้ฟังค่อยตามนะครับ
หก หกปีแล้ว
แต่ชอบไปตระเวนบอกสาวๆว่า เฮ้ย โสดเลิกเมียไปนานแล้วนะผมโสดแล้วนะ
อือฮึ
ผมโสดแล้วนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
และด้วยความที่เห็นเป็นดาราเนี่ยก็ทำให้สาวๆบางคนเนี่ยเข้าหาเพราะว่าหลงคารม
อืม
อืม
นอกจากนี้นะฮะก็ยังได้ปล่อยภาพแชทสนทนาการพูดคุยของสาวรายหนึ่งที่ได้มาปรึกษาว่า มีดาราหนุ่มคนนี้เข้ามาจีบตามทักนัดให้ไปเจอ
อืม
ซึ่งอีกฝั่งก็ได้แฉร่ายยาวว่ามีผู้หญิงหลายคนที่โดนดาราหนุ่มคนนี้หลอก ด้วยการทักไอจีตามตื้อจีบทุกคน
โอ้โห
แถมยังบอกเพิ่มเติมด้วยว่าดาราหนุ่มคนนี้ มีลูกแล้วสองคน
อ่ามีลูก้แล้วสองคน
มีลูกแล วสองคน
keyword นะฮะดาราหนุ่มรองตัวรอง
ค่ะ
มีลูกแล้วมีเมียแล้ว แต่งงานมาแล้วหกปีมีลูกสอง
อ่าฮะ
นะฮะซึ่งดาราตัวรองมาอ่อยชะนีอีกคนเนี่ยเจ๊มอยเขาบอกว่าทักแชทไปถามไปเมาส์มอยเพราะกลัวน้องชะนีรายนี้จะโดนดารามีลูกมีเมียมาหลอกฟันฟรีคือมีเมียมาหกปีชอบไปตระเวนบอกสาวๆว่าโสด
อืม
ด้วยความที่เห็นเป็นดาราสาวๆก็เข้าหาอะไรอย่างนี้
ฮะ
เรื่องนี้จะไม่ยุ่งแล้วนะเวลาดารามาจีบก็เช็คดูดีๆก่อนตกลงปรงใจละกันส่วนอีเมลน่าจะได้ไม่ได้ไม่ได้แหลกดาราคนนี้เลยงึดแหละมั่นใจ
อืม อือฮึ
เบาได้เบาห้ามพาดพิงใครคิดได้แค่ในใจพอคิดนอกใจระวังผลตก
กว้างจังเลยอ่ะ
อืมกว้างนะ
กว้างมากนะหกปีใช่ไหมแต่งงานมาหกปีมีลูกสอง
หุย นี่นี่มันมีข้อความแชทด้วยให้อ่านไหม
เป็นตัวรอง
มีข้อความแชทที่นางไดเรกคุยกันกับผู้หญิงเว้ย
อือฮึ ครับผม
อ่านสิอ่านสิ
อ๋อไม่ใช่แบบผู้หญิงเมากันเขาบอกว่า
เมากัน
อ่าฮะ
เนี่ยรู้จักใช่ไหมเขาจีบเรามีผู้หญิงหลอกมีผู้หญิงหลายคนโดนหลอกหลอกฟันน้องเป็นรุ่นน้องเขาหรือรู้จักกันมานานแล้ว
รู้จักกันนานแล้วค่ะเคยไปถ่ายละครกับพี่เขา
อ๋อโชคดีที่เขาไม่มาจีบนะผู้หญิงคนอื่นก็ไม่รู้
เคยชวนไปทานข้าวแต่หนูไม่ไปนะคะไม่ว่างค่ะ
มีลูกแล้วสองคนมันชวนผู้หญิงทุกคน
นัดบ่อยๆค่ะแต่ไม่เคยได้ไปไปเลยนะคะ
อืมมันทักไอจีจีบทุกคนเลย
อืม
ดาราส่วนมากก็แบบนี้ทุกคน
ดาราส่วนมากก็แบบนี้ทุกคนแหละครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเหมา
อ
อืมื
ม
ไม่ได้แค่ไอจีกู เฟซบุ๊กด้วย
นี่เมาส์ต่อนะบอกว่านางจะชอบโทรมาเลยแต่นี่ไม่เคยรับรำคาญ
ใช่ตลกเนาะเมียนางอ่ะไม่โทรหลาล่ะ
อืม อืม
มากตลกสงสารลูกเกลียดมากผู้ชายแบบนี้ชอบนัดเจอเก่ง
อือฮึเขาเป็นดาราทำไมทำแบบนี้เหรอคะอันนี้เนี่ยพี่เป็นแฟนพี่เขาเหรอคะ
เขาหลอกฟันสาวฟรีเพราะเป็นดาราพี่เป็นรุ่นพี่ของน้องที่โดนหลอกรูปที่ส่งคือเมียและลูกเขาหลอกว่าสาวหลอกสาวว่าเลิกกับเมียแล้วแล้วเอาสาวฟรี
อืม อันนี้หนูไม่รู้เลยค่ะพี่แต่ก็บอกเขาบอกว่าแต่ไม่มีแฟนนะ
ตอแส
อืม
โคตรโชคดีบุญมากพี่แกลุกหนักมากอยากเอาไงยังนึกในใจอยู่เลยรู้จักแกมานานเมียท้องมั้งแกเอสเฟสไอจีมานานหลายปีมากสองปีกว่าๆหรือสามปีได้ละมั้งคบเมียมาหกปีแล้วปีเล่าชวนคุยทักมาตลอด
อ
นี่คือผู้หญิงเขาเมากันนะในวงใน
ืม ครับผม
น่าจะเป็นแบบเป็นกรุ๊ปที่คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายคนนี้
อ่าฮะ
คุณพนมมือทำไมฮะ
ภาวนา
ว่า
อืม
อย่าให้กลุ่มนายแบบออกมารวม tag team เราอะไรแบบนี้กันเลย
แท็กทีมเมาเรื่องของคุณน่ะเหรอ
โอ้
โอ้โห
โหแคปมาเนี่ยไม่ต้องห่วงอ่ะ
ตายแบบ
กังวลเรื่องอะไรมั่งถ้าเขาเมาอ่ะ
สลิปโอนเงิน
โธ่เราก็มีหลักฐานที่ถูกต้องแล้วมะตูม
เออเราไม่ได้แต่งงงแต่งงานเราไม่ได้มีพันธะอะไรใด
เราไม่ต้องกลัว ใช่ ถ้าเขาเมาส์กันว่าถ้าเราเขาเมาส์กันว่าโบอ่ามะตูมเบี้ยวตัวเบี้ยวตังเนี่ยอันเนี้ยไม่น่าห่วง
ๆอ่าฮะ
ไม่เคยมีถึงขนาดนี้เลยนะแบบว่ามีในแบบคนหนึ่งอ่ะก็แบบหนูก็แบบคุยคุยคุยใช่ไหมใน
อืม
อืม
โซเชียลนะแบบอุ้ยพี่เป็นดารานี่พี่อะไรเงี้ยก็คุยได้ปกติเราส่งก็คุยได้ก็คุยคุยเราก็เตาะไปแบบน่ารักจังนู่นนี่นั่นอยู่เนี่ยเราก็คุยแบบปกติเหมือนที่เราคุยกับผู้ชายนะก็บอกว่าพี่โอนให้ผมก่อนได้ไหมสามพัน
อ่าฮะ <laughs> โอ้โหค่าแรกเข้า
นี่ก็ ด้วยความอยากคุยกับเขาต่อเว้ยบอกได้แล้วก็โอนให้เขาสามพัน
อ่า เอาโอเลยเหรอ
เออโอนเลย
เออเออ
ไม่เคยเจอด้วยนะโอนเลย
เออเออ
บอก
<laughs> ได้สามพันปั๊บบล็อก
เออบล็อกหมายถึงแบบไม่คุยต่อแล้วจากนั้นอะนางก็แคปข้อความ
เรียบร้อย อืม
ที่เรานะเราเตาะนางไปลงของนางว่าแบบว่าอุ้ยมีดารามาจีบแต่อีกข้อความที่โอนเงินอะไม่ลงนะ
อ่าฮะ อ๋อ ครับ
เออ
กูอยากจะไปเมนมากเลยเงินคือเงินกูด้วยไหม
<laughs> โห
<laughs> เอากูมาแฉ
นี่เสียสองต่อเลยเนี่ย
เออ
เออ
แล้วคนก็แคปมาแล้วมาด่าแบบอีมะ
นิสัยไม่ดีอ่ะ
อีมะตุมันแรดนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
กินก็ไม่ได้กินตังค์ยังต้องเสียให้มันอีก
นะฮะ
ใช่แต่ไม่ไม่ซีอยู่แล้วไงเรื่องแบบเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่าคุยกับผู้ชายแบบตลกตลกอยู่แล้วแต่ว่า
ถูกนะครับผม เพราะนั้นติดตามไลฟ์สดสองทุ่มคืนนี้
ใช่ผมยังเน้นย้ำ แต่ผู้ชายอ่ะที่มีลูกมีเมียแล้วมันก็ไม่สมควร
มันกว้างมากอะตอนเนี้ยไม่ไม่ใครไม่รู้เดาเดาไม่ออกหรอกพี่ชาวก็ยังเดาไม่ออกเลย
นึกออกไหมมะตูมนึกออกไหม
เธอรู้ใช่ไหม
อ่ะมาอีกแล้ว
อ่ะตุ้มขอเวลาหนึ่งนาที
นะฮะนะครับผม
ให้มะตูมสืบหนึ่งนาที
เขาบอกเข้าวงการมาหกปีแล้ว
หกปีนี้นานมากเลยนะก็
หก
อืม
ปีมีลูกสองอยู่กินกับภรรยามาหกปี
บ้าอยู่กินเข้าวงการกี่ปีไม่รู้แต่อยู่กินกับภรรยามาหกปีมีลูกสองคน
มีลูกสองคน
ก็ตกปีละสามเดี๋ยวกันนะ
ต้องจำกัดไปที่ช่องก่อน มันจะได้แคบลง
อืม
อ่าฮะ
อืมตอนนี้
แต่แต่เป็นพระรองนะ
พระรอง
อื
อืม
มตัวตัวรองมันเยอะอะเอาจริงๆปะ
อืม
และมีลูกสอง
ตัวรองเยอะอะทำยังไงดีอะ
ภาพไม่ชัด
มันเหมือนไม่มีหลักฐานอะไรอะมันเหมือนเป็นแค่ข้อความชะนีคุยกันไง
อืม
มันก็เลยแบบไม่รู้
อืมฮึ
แต่ตอนนี้กูกำลังเข้าเว็บอยู่เปิดยี่สิบคู่แต่งงานดาราปีสองห้าเจ็ด
โห คุณเล่นอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้โห
อ้าวก็กลัวพี่ชาววิบูลย์ไม่รู้อ่ะ
ครับผม
แต่ว่าในคอมเมนต์ไม่มีใครรู้เลยนะ
อ่าฮะ
มันกว้าง
ไม่ เออมันกว้างมากอ่ะ
อ่าฮะ
พี่พุทธแต่งงานมาแล้วกี่ปีอ๋อยังไม่มีลูก
เครียด ยังไม่มีลูก
อืม
เพิ่งแต่งมาสองปีจ้า
เออ ใครวะ
นะฮะเดี๋ยวต้องให้ชาวโซเชียลช่วยสืบ
มีเมีย อืม
นะครับผม
แฉข่าวเช้า